สวัสดีค่ะพี่วันนี้มาทำรายการอะไรจ๊ะ
ครับผม มาฝากเงินครับ
เออตอนนี้เขาเปลี่ยนระบบใหม่นะคะมีสองช่องทางนะคะมี ATM กับเลขสิบสามหลักบัตรประชาชนนะคะพี่สะดวกช่องทางไหนคะ
น่าจะเป็นแบบ ATM เนาะเพราะบัตรประชาชนจำไม่ได้
ถ้า จำไม่ได้ใช่ไหมคะถ้า ATM พี่กดเข้าไปที่ฝากนะคะ พอฝากปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เลือกบัตรเดบิตแล้วก็เลขบัตรประชาชนตอนนี้บัตรประชาชนไม่มีพี่ก็กดอันนี้นะคะ แล้วมันก็พี่ก็เสียบ ATM เข้าไปในช่องนี้แล้วก็กดยืนยันแล้วตู้ก็จะเปิดระบบให้คุณเลือกว่าคุณจะเลือกธนาคารไหนกสิกรหรือว่าธนาคารอื่นค่ะ ขั้นตอนแล้วพี่ก็ฝากเงินได้เลยค่ะตามนี้นะคะ
แล้วถ้าเป็นบัตรประชาชนฝากเงิน
บัตรประชาชนบัตรประชาชนก็คือเดี๋ยวนะคะหนูอธิบายให้ใหม่ เดี๋ยวนะพี่ถ้าบัตรประชาชนก็กดเข้าไปฝากเหมือนกันแล้วก็ กดเข้าไปที่บัตรประชาชน พอเสร็จแล้วพี่ก็ใส่รหัสสิบสามหลักนะคะหมายเลขบัตรประชาชนถ้าจำไม่ได้ก็ต้องมาใช้ ATM แต่ถ้าลูกค้าจำได้ ทางนี้ก็ได้ค่ะ สิบสามหลักเสร็จแล้วพี่ก็กดยืนยัน แล้วก็ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เสร็จพี่ก็กดยืนยันแล้วมันจะมีรหัส โอ พี ดี เข้าไปที่โทรศัพท์ของลูกค้านะคะแล้วลูกค้าก็ใส่เข้าไปในหกตัวใส่เข้าไปใน ในตู้ ATM ค่ะแล้วระบบก็จะเปิดให้พี่เลือกเอาว่ามันจะขึ้นว่าผูกกับเอ่อบัตรประชาเอ่อบัตรของพี่ไหมแล้วก็ธนาคารอื่น ค่ะแล้วพี่ก็ทำการฝากเงินได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะพี่ที่ใช้บริการค่ะ